สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with Mol ค่ะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งนะคะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์ให้ชาวลัคนาราศีเมษตามโหราศาสตร์ตะวันตก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนนะคะ ทุกท่านสามารถเช็คว่าท่านเกิดในราศีใดตามโหราศาสตร์ตะวันตกได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนี้ค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ทั้ง 5 ใบประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 30 พฤษภาคมค่ะ ส่วนไพ่5ใบด้านล่างเป็นไพ่ clarify ของไพ่ด้านบนแต่ละใบนะคะ ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความรักนะคะ คุณสามารถ skip คลิปนี้ไปได้เลยนะคะแม่หมอจะเน้นเฉพาะเรื่องคนที่มีปัญหาเรื่องความรักเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไพ่ของคุณกับคู่รักของคุณเนี่ยสามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการพิจารณาว่าไพ่ใบไหนเป็นของคุณไพ่ใบไหนเป็นของเขานะคะ เริ่มกันเลยค่ะ 2 ใบนี้คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ตอนนี้เนี่ยชาวเมษนะคะ คุณเนี่ย เย็นชาใส่คู่รักของคุณหนักมากเลยนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยในขณะเดียวกันนะ คุณก็ รู้สึกว่ามันสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมัน ระหว่างคุณทั้งสองคนคือ ทำให้คุณแบบหงุดหงิดใจนะคะ เพราะว่าถ้าคุณสองคนคบกันเนี่ย บ้านมันจะร้อนขึ้นมาลุกเป็นไฟเลยนะคะ เห็นได้ชัดว่าจากไพ่ใบนี้มันคือแบบสัญลักษณ์ไพ่5ดาบด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตีความได้ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่2ประจำตัวคุณเนี่ย คือคุณเนี่ยรู้สึกว่า คุณยังอยากจะไม่อยากจะมีคอมมิตเมนต์เนาะ ดูเหมือนว่าคุณจะเจ้าชู้นะคะ แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือเจ้าชู้หรือเปล่าไม่เกี่ยว แต่ว่าคุณอะไม่อยากจะ มีความรักที่แบบมั่นคงถาวรถึงขั้นแต่งงานหรือว่าอยู่กันไปจนแก่อะไรแบบนั้นน่ะ คือคุณก็มีความสุขดีของคุณอยู่แล้วนะคะ ณ ตอนนี้เนาะ ทีนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้2ใบนี้นะคะ คือคุณเนี่ย จะคิดถึงคนรักเก่าของคุณ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันหนักมากเลยอะในช่วงเวลาที่ผ่านมาในอดีตนะคะ มันช่างขมขื่นเหลือเกินนะคะ แต่ว่าไพ่ออกมาบอกว่า คือถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกหนักแล้วก็เหนื่อยในความสัมพันธ์นี้นะคะ คู่รักของคุณอะเหนื่อยแล้วก็หนักกว่าอีกนะคะ คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าคู่รักของคุณน่ะ ไม่น่าเชื่อถือนะคะ ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมัน toxic นะคะ มันเป็นพิษมากๆเลย ไพ่ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วที่มัน toxic แบบเนี้ยมันเป็นเพราะว่าคุณน่ะ ทำให้มัน toxic เองนะคะ ทำให้มันเป็นพิษเอง ไพ่ใบนี้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าบอกยากนิดนึงว่าไพ่ใบนี้เป็นของคุณหรือคู่รักคุณกันแน่นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่สรุปก็คือว่าคุณเนี่ยตามส่องเขาทางโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าที่เขาเคยบอกว่า เขาอยู่คนเดียวโสดๆสวยๆได้เนี่ย ไม่มีปัญหานะคะ ดีกว่ามีคุณอยู่ในชีวิตอะไรแบบเนี้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ จริงๆแล้วเขาก็เหงาแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ แล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดเพื่อทำร้ายคุณนะคะ สำหรับชาวเมษสัปดาห์นี้ก็เรื่องประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่สำรับหนึ่งให้มาดูกันว่า ตอนนี้คุณแล้วก็ชาวเมษมีความสัมพันธ์กันยังไงค่ะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวเมษและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ น่าสนใจ <laughs> แม่หมอขอ clarify ไพ่1ใบให้คุณนะคะ มาดูกันว่าไพ่ตรงกลางนะคะ Eight of Swords เนี่ย เรื่องจริงคืออะไรคะ Universe ช่วยบอกหน่อยค่ะ เรื่องจริงก็คือ เรื่องจริง ก็คือเรื่องที่ทำให้คุณตกใจเนาะ ช็อกนะคะ รับความจริงไม่ค่อยได้นะ คือ อันนี้แม่หมอขอให้เป็นของ คู่รักชาวเมษนะคะ อันนี้เป็นของชาวเมษนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคน จริงๆแล้วคู่รักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะรู้ดีนะคะว่าอะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ แน่นอนมันต้องไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวนะคะ ที่จะทำให้ คุณมีความสุขในชีวิตได้เนาะ แล้วก็เขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้าใจคุณทุกอย่างเนาะ สถานการณ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ แล้วเขาเองเนี่ยก็ไม่อยากทำร้าย ครอบครัวของคุณด้วยเนาะ บางคนก็เป็นลักษณะที่ ตัวชาวเมษเองเนี่ยมีครอบครัวแล้วนะคะ ทีนี้ สำหรับ ชาวเมษนะคะ คุณเองเนี่ย น่าจะยังรู้สึกผิดนะคะ กับความสัมพันธ์นี้อยู่นะ แล้วก็เลยมันทำให้คุณรู้สึกเบื่อกับสถานการณ์ตอนนี้มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักใหม่หรือความรักเก่าเนี่ย คุณก็ไม่เอาทั้งนั้นนะคะ แล้ว คุณเนี่ยทั้งสองคนน่ะก็เริ่มรู้ความจริงนะ ว่าทำไมคุณถึงเลิกกันเนาะ แล้วมันก็ทำให้คุณช็อกทั้งสองคนเลยนะคะ ตอนนี้ ทีนี้เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่อีกใบหนึ่งให้เป็นคำแนะนำนะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวเมษและคู่รักประจำสัปดาห์นี้1ใบค่ะ มันเป็นเรื่องของครอบครัวจริงๆเนาะ ก็คือว่าบางคนน่ะเป็นลักษณะที่ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์เนาะ ออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เขาบอกว่า healing family issue ค่ะ your love life benefit as you forgive your parents นะคะ ก็คือคุณต้องเยียวยาเนาะ เรื่องที่เกี่ยวกับ ปัญหาในครอบครัวนะคะ เขาบอกว่าความรักของคุณอาจจะราบรื่นนะ ถ้าคุณให้อภัยคนที่เลี้ยงดูคุณมาเนาะ บางคนแบบแต่งงานเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้แต่งกับคนอื่น บางคนเป็นลักษณะที่ คุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้แต่งกับคู่รักของคุณเลยแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ พยายามเยียวยานะคะ แล้วก็ให้อภัย คนที่เลี้ยงดูคุณมานะคะ อันนี้แม่หมอก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นคำแนะนำให้ชาวเมษหรือว่าคู่รักชาวเมษนะคะ ก็พิจารณากันเองเนาะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากๆทุกการติดตามนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ